8ค่ะเพราะกูเห็นโจทย์ <laughs> 8ขาค่ะมึงเจอกูได้อีพี่บาส
ผมทำผู้
ขมับแม่ง
คืออีศพ
ส่งเสริมสุขภาพจิตค่ะสส ส่งเสริมสุขภาพจิตค่ะ
เทเทนาอปัตติยาอปติเทเทคือ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ฮะ
ไม่อยากบอก
มาค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ มาค่ะ คือเจฟต้องบอกว่าวันไหนที่ถ่ายเจฟแล้วเจฟเป็นคนสุดท้ายอ่ะคนดูเขาอยากน้องๆเขาอยากมาดูเขาอยากมาเห็นความตลกความสด
ผมว่าอยากดูความโง่
โชว์อกนิดนึงเพราะว่ามัน อันนี้ชอบอันนี้ข้อนี้ดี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 
เริ่มเลยวันนี้คอนเทนต์อะไรอะคะ
วันนี้จะเป็นการตอบคำถาม
เอาแล้วเหรอ
ใช่
เอาเหรอ
เอาเลยไม่รอละแต่ว่าพี่ใบเคยเล่นใน TikTok แล้วในช่วงแรกๆใช่ไหมก็อย่างที่บอกว่าใน TikTok ของเรานี่คือแบบฉ่ำมาก
ฉ่ำมากแล้วก็แบบคนดูชอบเวอร์
คือคนดูในช่อง YouTube เขาบอกว่าอยากให้เอามาทำใน YouTube บ้างเพราะว่าเขาจะได้ดูตอนกินข้าวเป็นหนึ่งคนที่พี่ก็เก่งไว้เหมือนกันเพราะเธอเป็นคนที่มีความรู้มากและยิ่งอะไรเกี่ยวกับประเทศเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยเธอจะมีความรู้พร้อมไหมเป็นความรู้รอบตัวก็ลองดู
ก็ได้
ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกติกาเลยค่ะ กติกาคือพี่จะพูดโจทย์ให้ฟังอ่านโจทย์เสร็จปุ๊บต้องตอบคำตอบภายใน3วินาทีแล้วต้องตอบออกมาเลยนะคะโดยที่ถ้าสมมติว่าพูดโจทย์ข้อต่อไปแล้วก็ถือว่าไม่สามารถตอบได้แล้วนะคะต้องตอบภายใน3วิเท่านั้นยึดเอาคำตอบสุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนโจทย์เนาะที่ผ่านมาอาจจะมีสาระ 100% แต่วันนี้มันอาจจะมีติ่งนิดติ่งหน่อย
อาจจะมีเชาบ้าง
เชาบ้างนิดหน่อย
มีความแบบฟ้าแลบบ้าง
ให้มีความกรุบกริบกรุบกริบนิดนึงนะคะ
ได้เลยค่ะแม่
พี่ยังเชื่อนะเชื่อมั่นว่าเจฟจะตอบได้เพราะฉะนั้นขอเราตั้งสติดีๆโอเคพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มข้อแรกเลยค่ะ ปูมีกี่ขา
ปูมี8ขาค่ะ
8ขา
8ลบกล้ามปะ8
8ค่ะ
ปูมีกี่ขา
8ค่ะเพราะกูเห็นโจทย์ <laughs> 8ขาค่ะมึงเจอกูได้อีพี่บาส
8 ขา
ทำไมมี8ขารู้ได้ไง
ก็เคยกิน
จริงเหรอเลยนับขาปู
จริงเหรอใช่ใช่ใช่เขาเป็นคนกินปูแค่กล้าม
พี่ถามจริงๆนะมั่นใจเหรอว่า8ขา
อันนี้ไม่นับเป็นขา
อ่ะเธอนับไหมล่ะ
นับ
นับกล้ามด้วย
นับกล้ามด้วยใช่
ปูมีทั้งหมด8ขาถูกต้องค่ะแต่ไม่รวมกล้ามค่ะ
รู้จริงค่ะหนู
ก็มี8ขาแล้วก็กล้ามเขาเปรียบเสมือนเป็นมือถ้าเป็นคนก็เปรียบเสมือนเป็น
แล้วถ้าปูนาขาเกมีกี่ขา
เท่ากัน
มันขาเกนะ
มันแค่เดินเกเฉยๆลูกทำไมถึงรู้
อันนี้เราไปกินอาหารทะเลมาล่าสุดแล้วเราก็นับขาปูอยู่
ซึ่งเขาบอกว่ามี6ขาของปูที่ช่วยในการเคลื่อนไหวและอีก2ขาที่จะเป็นแบบเหมือนแบบใบพายอ่ะช่วยในการว่ายน้ำอันนี้ไม่รวมกล้ามนะ
กล้ามเป็นมือไหม
ฟิลมือนะคะ ใครคือคนแต่งนิทานอีสป
ใครวะ ไม่รู้
คุณทันผู้
ขมับแม่
นิทานอีสปด้วย พระพุทธเจ้าค่ะ
จินตลาสุขมโนจินตลาสุขมโน
กูจะบ้าตายรายวัน
ผู้แต่งนิทานอีสปไหม นักเขียน
ใครคือคนแต่งนิทานอีสป
อีสปค่ะ
สุนทรภู่
คู่กวีขี่สแมัส
แต่จริงๆคนที่แต่งนิทานอีสปคืออีสป คืออีสป
จริงเหรอ
อีสป
อี เพื่อนเรียกอ่ะ
อีสปไอโซโปสเป็นทาสเขาเป็นทาสที่ได้ไร้การศึกษาแต่ว่าเต็มเปี่ยมไปด้วยเชาวน์ปัญญา
เพราะมันคือชื่อเขาเป็นชื่อนักเล่านิทานนักแต่งนิทาน
นักแต่งนิทานเขาเป็นแบบชาวแอฟริกาเนาะนิทานอีสปก็มีต้นกำเนิดมาจากอาณาจักรกรีกโบราณนะคะ
อ๋ออุ๊ยแรงนะเนี่ยอันนี้ไม่รู้เปิด
ใช่ก็เลยตั้งเป็นคำว่านิทานอีสป กาดมันดุเป็นเมืองหลวงของประเทศอะไร
ไม่ใช่ค่ะกาดมันดุเป็นกาดแก้วของที่เชียงใหม่ค่ะ
กาดมันดุคุ้นมากไม่ใช่แถวแถวข้างบ้านเราปะ
กาดมันดุอุ๊ยนี่เคยได้ยินอ่ะเป็นเมืองหลวงประเทศเวเนซุเอลาค่ะ
กาดมันดุเป็นเมืองหลวงของประเทศอะไร
เมียนมา
มาเลเซีย ฟิลิปปินส์มาเลเซีย
กาดมันดุเป็นเมืองหลวงประเทศอะไร
เนปาลค่ะ
แคทมันดูเนปาล
ขอเดาได้ปะอยู่อาเซียนปะ
อยู่อาเซียน
ว่าแล้วมันดุอ่ะฟิลิปปินส์เหรอ
เนปาล
เนปาลไม่อยู่อาเซียนค่ะ
เอาไม่อยู่อาเซียนเหรอ
หนูลูกเนปาลไม่ได้อยู่ในอาเซียนค่ะ
ไม่ตัดใช้นะคะไม่ตัดใช้นะคะเดี๋ยวคนถามดูโง่
อ๋อว่าไม่ได้คิดถึงเลย
ใช่ไหมล่ะเคยไปเที่ยวด้วยใช่ไหมเนปาลอ่ะ
ยังมีแต่ปานเคยเป็น
กาดมันดุ
คุ้นเหมือนจะดูจากช่องไหนสักช่องที่เขาไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้จำประเทศ
เนปิดอร์
เนปิดอร์นะคะเกือบแล้วนะถ้าตอบเนปิดอร์
นิดเดียวนิดเดียว
มันมีเหตุการณ์ที่มันน่าสลดอยู่เพราะว่าเครื่องบินไทยสายการบินไทยเคยตกที่กาฐมาณฑุ
อ๋อ เป็นข่าวดังในยุคก่อนใช่ไหม
ใช่
ในเนื้อเพลงวันลอยกระทงมีการเชิญใครมารำวง
ชายหญิงค่ะชายหญิงค่ะชายกับหญิงค่ะ
ไม่มีไม่มี วันเพ็ญวันเพ็ญวันเพ็ญ
วันเพ็ญค่ะวันเพ็ญเดือน12น้ำตะนองเต็มตลิ่ง
น้อง สาวๆชวนน้องมาลอยกระทง
ในเนื้อเพลงวันลอยกระทงมีการเชิญใครมารำวง
น้องแก้วค่ะ
ขอเชิญนางแก้วออกมาลำวง ต้องร้องมันต้องร้อง
เราทั้งหลายชายหญิงไง
สนุกกันจริง
วันลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยลอยกระทงบุญจะส่งให้
โอ้ยข้าม
ลอยกระทง
กันแล้ว
ขอเชิญน้องแก้ว
วันเพ็ญในเนื้อเพลงอ่ะไม่ได้หมายถึงชื่อคนนะเขาหมายถึงวันเดือนเพ็ญ
เหรอ
วันเป็นวันเพ็ญเดือน12ไง
วันเพ็ญเดือน12แล้ว
ลอง
วันเพ็ญเดือน12ขอเชิญน้องแก้ว
น้องแก้ว
แล้วน้องแก้วน้องเป็นสาวๆปะ
ไม่ได้ต้องตอบว่าน้องแก้ว
น้องแก้ว
น้องแก้วนะเขาเชิญน้องแก้วมาลำวงนะคะคำว่าแก้วอ่ะแค่คำว่าแก้วนะเขาไปใช้เป็นคำสร้อยต่อท้ายแบบพ่อแก้วแม่แก้วน้องแก้วจะแปลว่าที่รักน้องรัก
น้องแก้วค่ะอันนี้มั่นใจมาก
น้องแก้วถูกต้อง
เพราะว่าพี่สาวพี่ชื่อแก้ว
ซึ่งมาจากเพลงเหรอ
แล้วมันเป็นไม่ใช่มันเป็นมุกที่แบบพี่ชายอ่ะไปร้องกับพี่สาวก็เลยจำได้
ส่วนใดของพริกที่ทำให้เกิดความเผ็ด
เม็ดมันค่ะตัวเม็ดมัน
เม็ดครับเมล็ดข้างใน
เม็ดบีดค่ะเม็ดบีดค่ะ
ตะละมือตะละเด
มันจะมีเม็ดบีดข้างใน
ส่วนเม็ดค่ะ
เมล็ดค่ะ
อะไรวะเปลือก ไม่เปลือกก็เม็ด
ผิดหมดเลยนะคะ
อะไร
คือไส้พริกหรือว่าแกนกลางของพริกนั่นเองในแกนกลางของพริกหรือไส้พริกจะมีสารเคมีที่ชื่อว่าแคปไซซินนี่แหละเป็นสารที่ทำให้เกิดความรู้สึกเผ็ด
อ๋อไส้ตรง
หรือแกนกลางของพริกแต่คนเราจะเข้าใจผิดว่าเป็นจากเม็ดจริงๆเม็ดไม่ใช่
ก็คือเป็นตัวไส้นาง
ใช่ค่ะ แกนกลางของพริก
ติ่งเป็น feel ติ่งติ่งเป็นเม็ดลากโสม
เป็น feel แบบหนูรัก
ติ่งแน่ติ่งแน่ติ่งแน่ ป้าป้าป้า
อันนี้ fact
เขาไปคิดอยู่จะตอบแกนหรือตอบเม็ดดีก็เลย
แต่เขาเลือกเม็ดไง
ใช่เขาเลือกที่จะเม็ด
ครอบเม็ดไง
เออ
โน้ตตัวกลมมีกี่จังหวะ
หนึ่งจังหวะ
2ค่ะ
3ค่ะ
เห็นสี่ปะสี่สองวะสองไหม
โน้ตตัวกลมมีกี่จังหวะ
โน้ตตัวกลมมี 4 จังหวะค่ะ
อุ้ยไม่ได้เรียน แต่จำไม่ได้ สี่
ตัวกลมของพี่อ่ะมีสีไหม
ตัวกลมถ้าตัวกลมก็คือเป็นตัวกลมไม่มีสี
ถ้างั้นสี่จังหวะไม่ห้องพี่กี่ทำ signature พี่เท่าไหร่ก่อนนี่
อันนี้พี่เอามาจาก Google เพราะฉะนั้นแล้วถ้าพี่ถามว่าตัวกลมกี่จังหวะก็คือตอบว่า4จังหวะ
สี่แต่ตอบสอง
แต่หนูตอบ2ซึ่งจริงคือ4จังหวะ
ใช่
เกือบแล้วนี่คือเป็นคนมีความรู้นะเนี่ย
จริงๆขอโทษครูอ้วนครูอ้วนหนูขอโทษจริง
ใช่ไหมล่ะครูอ้วนสอนแล้ว
ๆหนูเอาไปใช้ทุกอย่างในทองท่อนฮุกแล้วแต่ว่า challenge นี้หนูจะลืมจริง
ถูกต้องนะคะ
เอาดวงมาใช้ตรง
โน้ตตัวกลมกลมขาวๆอันนี้มี4จังหวะแต่ถ้าเป็นโน้ตตัวขาวมันจะเป็นตัวอย่างนี้แล้วก็เติมแท่งขึ้นมาอย่างนี้อันนี้2จังหวะต่อไปเป็นโน้ตตัวดำ1จังหวะคาเบ็ดก็จะเป็นอย่างนี้แหละแต่จะมีหางออกมาอย่างนี้
นี้หมดอีกแล้ว
อันนี้ครึ่งจังหวะวงโยธวาทิตเก่าไหมคะ
ไม่ค่ะแต่เคยเรียนในวิชาแบบวิชาเรียน
อีบีหนูเป็นวงโยธวาทิต
แต่หนูตีฉาบ
ก็ต้องนับจังหวะเหมือนกัน ประธานสมาคมอาเซียนปี 2562 คือประเทศใด
ใครอ่ะไม่คงไม่ใช่ล่าสุดใช่ปะบรูไนไป
ลาวค่ะลาว
66ของไทยอาเซียนขอเป็นไทย
62 62ไทยไปไหมพี่
ประธานสมาคมอาเซียนปี 2562 คือประเทศใด
ไทย
2562ประเทศไทย
เลือกมาแล้วเป็นประเทศที่ทุกคนน่าจะตอบได้
ไม่ใช่หนู
ไทยนะคะ ง่ายๆเลยประเทศไทยนะคะ
ฉันอ้อมมือจ้า
เป็นประธานสมาคมอาเซียนในปี 2562
อ๋อจำได้แล้วช่วงนั้นผมไปเที่ยวทะเลแล้วเข้ากรุงเทพไม่ได้เพราะเขาปิดให้อาเซียนเข้า
แล้วเราก็ไม่ได้เข้ามาเลยเหรอ
ก็เราไปทางอื่น
ตอนนั้นมัธยมเขาจำได้โรงเรียนมีจัดงาน
มีจัดงานใช่ไหมแล้วเราได้ทำอะไรในวันที่เขาจัดงานอาเซียนบ้าง
อยู่บ้านเลยพี่
อ๋อไม่ไปเหรอ
ไม่ไปเลยไม่ไปเลยไม่มีผล
พี่พอจะเดาได้
คิดว่าหลายคนก็น่าจะมั่วไทย
น่าจะมั่วไทยเพราะว่ามันถือว่าเป็นปีที่แบบพอเราได้เป็นเจ้าภาพแล้วมันจะมักจะเกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆมากมาย
มีอะไรบ้าง
หมายถึงว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าทุกคนจะจดจำว่าเป็นปีของไทย
แต่กูไม่ได้จำ
แต่เราก็สามารถเดาได้อยู่เนาะ จังหวัดใดในภาคใต้ที่ไม่ติดทะเล
ว้ายว้ายไม่มีจังหวัด
ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้
สงขลา
ต่อไปเร็ว
พังงาค่ะ
จังหวัดใดในภาคใต้ที่ไม่ติดทะเลย
ะลา
อ้าวยะลาค่ะ
ยะลา
อ๋อเหรอ
พังงามีนี่ไงเกาะหลีเป๊ะไงไม่ใช่สินั่นอยู่สตูล <laughs> จังหวัดที่ไม่ติดมี2จังหวัดถ้าตอบมา1จังหวัดถูกก็ได้นั่นก็คือจังหวัดยะลากับจังหวัดพัทลุง
โอ้
ไม่ติดเหรอ
ไม่ติด
อ๋อคือมันจะมีจังหวัดที่หลังจากนั้นแล้วอันนี้คือขึ้นมาถูกป่ะ
ใช่
ก็หรอพัทลุงไม่มีทะเลใช่ป่ะ
เขาบอกว่าหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดเพราะว่าพัทลุงมีทะเลสาบสงขลา คนใต้เรียกว่าทะเลน้อยแต่ว่าเป็นทะเลสาบน้ำจืดซึ่งไม่นับว่าเป็นทะเลก็เลยเป็น2จังหวัดคือยะลากับพัทลุง
ทะเลสาบนั่นไงที่มันอยู่ในคำขวัญเขา
ใช่ค่ะแต่จริงๆมันเป็นทะเลน้ำจืดเขาไม่นับว่าเป็นทะเล
ใช่ใช่
สสย่อมาจากอะไร
ส่งเสริมสุขภาพจิตค่ะสสส่งเสริมสุขภาพจิตค่ะ
ขมับแม่
สามัคคีซื่อสัตย์
มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
ส่วนจังหวัด องค์การเอ้ยไม่ใช่ สภาผู้แทน ราษฎร
สสย่อมาจากอะไร
สมาชิกผู้แทนราษฎร
สสมาชิกสมาคมผู้แทนราษฎรค่ะ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรค่ะ
สสย่อมาจากอะไร
สมาชิกสภาราษฎร
ราษฎรราษฎร
ราษฎร
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ใช่ไหม
ใช่
เอ้าเห็นมันมีความรู้แต่ความรู้ช้า
ย่อมาจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ใช่นี่แหละแต่
มันจะนึกไม่ออกมันเร็วเกิน
อันนี้มันน่าจะรู้นะ
ใช่ไม่มีเลยมีแต่สภาสมาคมอะไรกันก็ไม่รู้มั่วไปหมดนะคะก็คือย่อมาจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแต่ถ้าเป็นสว
สมาชิก วุฒิสภา
วุฒิสภานะคะไม่เป็นไรข้อนี้ไม่มีใครตอบถูกนอกจากพี่ใบคนเดียว
โอ้โหไม่แปลกใจ
ซึ่งพี่ใบบอกว่า
มันต้องรู้นะ
เสียดายมาก
ให้ไหม
ไม่ให้
นิดเดียวนะ
ไม่ได้อันนี้ไม่ได้จริงๆเพราะว่าต้องตอบให้ถูก สัตว์อะไรกินแล้วปลอดภัยที่สุด
สัตว์กินได้หมดทุกอย่างอะ
โอ้ยสัตว์อะไรอะ
แมงอีซอนค่ะแมงอีซอนค่ะเคยกินไหมแมงอีซอน
สัตว์อะไรกินแล้วปลอดภัยที่สุดปลาค่ะ
โอ้โหปลาไปพี่ปลาแซลมอนพอกินดิบได้
เนื้อหมูที่สุกแล้ว
ทั่วไปหมูหมากาไก่
เป็นไก่นะคะ
หอยค่ะ
เพราะว่า
มีอาญา จริงปะวะเอามาจริงปะนี่
หอย
หรอ
เพราะว่าหอยมีอย. บีจะตอบอย่างนี้ไม่ได้นะ
ทำไมแล้วถูกไหมล่ะ
ถูก อันนี้เป็นคำถามแบบกวนๆนิดนึง
ไม่กวนนะเป็นคำถามที่มีความรู้นะเป็นคำถามที่คนที่มีสติปัญญาที่จะตอบได้
โอ้
หอยมีอย.ครับ หอยหอย
อย มึงแล้วมาเล่นกันข้างนอกเมื่อกี้กูไม่คิดว่าตอบคำถามแล้วกูก็ลืมจริงๆนะ
หอย
มีอย.
หอยมีอย.
รู้ได้ยังไงวะ
ผ่านมาแล้วผ่านกรมอะไรอาหารและยามาแล้ว
หออยหอย อ๋อ โอเคโอเค
โลกใช้เวลาในการหมุนรอบตัวเองกี่ชั่วโมง
ตัวเองเหรอ24
24
24ค่ะ
24ค่ะ24ชั่วโมงเท่ากับ1วัน1วันเท่ากับการหมุนรอบตัวเองเนาะ
24 ชั่วโมงค่ะ
24
24ไง
ถูกต้องนะคะ
เราเคยบอกแล้วว่าตอนเด็กๆความฝันอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์เอามึง
ข้อนี้ไม่มีใครผิดเลย
โอเคจบ
ความจริงแล้วอ่ะจะใช้ประมาณเลยนะ23ชั่วโมง56นาที4วินาทีอันนี้เป็นการคาด
ก็ปัดขึ้นไป
ปัดขึ้นไปเป็น24นะคะก็นับรวมๆไป
แต่เขาตกลงกันแล้วว่าเขาให้ปัดขึ้น
ใช่ค่ะซึ่งถ้าหมุนรอบตัวเองก็เท่ากับ1วันแต่หมุนรอบดวงอาทิตย์เท่ากับ1ปีนะคะ ใครสร้างภาพยนตร์การ์ตูนสีสวยเป็นคนแรก
สีสวยเหรอ
โอ้ยใครวะพิกซ่าไปพี่
บีโธเฟนสเตเบิร์ดค่ะ
อืม อืม เอ่ม รอสองค่ะ
ใครสร้างภาพยนตร์การ์ตูนสีสวยเป็นคนแรก
วอลต์ดิสนีย์เหรอคะ
ดิสนีย์เรื่อง Snow White
วอลต์ดิสนีย์
ดิสนีย์เหรอวอลเหรอคุณ
วอลต์ดิสนีย์
คุณวอลขอโทษจริงๆวันนั้นไปอ่านสารคดีอยู่แต่ว่ามันเร็วมาก3 วิมันคิดไม่ทัน
สี่คิดว่ามันไม่นานประมาณไม่ถึงประมาณร้อยปีหรือไม่ถึงไม่น่าถึง100 ปีด้วยซ้ำมั้ง
คนคนนั้นก็คือวอลต์ดิสนีย์
เออเชื่อป้าว่าโผล่มาในหัวแต่ไม่รู้จักชื่อ
ไม่มีใครเชื่อเกือบละ
ดิสนีย์เหรอ
เป็นใหญ่คุณวอลต์ดิสนีย์
อ๋อเหรอ
ใช่ซึ่งพี่แม็กกี้ตอบไม่ได้เลยอะไรไม่รู้
ก็คือนางไม่หรอกเอาจริงๆนางเป็นสาวกแฟนพันธุ์แท้เลยนะ
สุดๆก็คือวอลต์ดิสนีย์นี่แหละเขาเป็นคนสร้างภาพยนตร์การ์ตูนสีสวยเป็นคนแรกเนาะซึ่งเขาบอกการ์ตูนเรื่องแรกที่เขาทำเนี่ยก็จะเป็นมิกกี้เมาส์แต่ตอนนั้นน่าจะเป็นขาวดำ
ใช่ใช่
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเริ่มทำหนังยาวเช่น Snow White กับคนแคระทั้ง7อะไรใดๆ ยุงเพศไหน ไม่ดูดเลือด
อยู่มาดูดทั้งสองอันค่ะมีอันนึงดูดเลือดอีกอันนึงดูดรวยดูดเลือดอีกอันนึงดูดรวย
กระเทยค่ะเราเล่นเพศชาย
ยุงเพศไหนที่ไม่ดูดเลือด
ยุงเพศผู้
เพศผู้
เพศผู้ไง
เพศผู้
ยุงไม่ได้เป็นยุงทุกเพศที่จะดูดเลือด
จริงเหรอ
ยุงที่ดูดเลือดเราทุกวันนี้คือยุงเพศเมีย
อะไรอีเพศผู้ทำอะไรอ่ะ
เพศเมียเนี่ยต้องการจะดูดเลือดเราไปเพื่อที่จะต้องการโปรตีนจากเลือดเพื่อนำไปใช้ในการพัฒนาไข่หลังการผสมพันธุ์
อ้าวเหรอ
แต่เพศผู้ไม่ดูดเลือดนะคะ เพศผู้เนี่ยจะดูดกินน้ำหวานจากดอกไม้
หรอ
ใช่
อีเพศผู้คือตัวเล็กๆใช่ไหมแล้วอีตัวที่มันดูดเลือดเป้งๆตัวใหญ่แล้ว
ใช่ คือตัวเมีย
ก็คือเราเลือดออกคือตัวเมียถูกไหม
อียุงลายต่างๆตัวเมียหมดเลยรู้อันนี้รู้หรือว่า
เคยจำมาว่าเมียต้องมาดูดเลือด
เมียตัวเมียดูดเลือดแล้วตัวผู้กินอะไร
ตัวผู้ทำอะไรวะตัวผู้เลี้ยงลูกเหรอไม่รู้
ยุงเลี้ยงลูกด้วยเหรอคือมาเลี้ยงตรงไหนคือมาเลี้ยง ตรงที่มันเป็นยางรถยนต์ที่เป็นแหล่งเพาะ
อยู่ในโอ่งอะอยู่ในโอ่ง
ตัวเมียไข่เสร็จแล้วบินไปแล้วตัวผู้ก็มานั่งเลี้ยงลูกน้ำ เป็นยังไงบ้าง
ดีสนุกจริงๆอะชอบคอนเทนต์นี้ตั้งแต่อยู่ใน TikTok แล้วแหละก็ไม่คิดว่ามันจะกลับมาในคอนเทนต์ใหญ่แล้วก็หลายๆข้อเช่นแบบไอ้สีสีอะมันลืมนึกไปเลยอะทั้งที่แบบเราก็เคยหาข้อมูลมานะ
หอยนี่เหนือความคาดหมายหอยอหอยอะไรใครจะคิดได้พี่
อีบีตอบได้นะ
เก่งเกิน
นี่ว่านี่ชอบข้อหอย มันดูไม่คิดมากดีไม่ทำการเล่นกันมาก่อนอ่ะหมายถึงไม่มีเซนส์จริงๆอ่ะคือตอบไม่ได้นะอีหอยอ่ะ
หอยไม่แฟร์อันนี้ไม่แฟร์
ลองพูดมาทำไมไม่แฟร์อธิบายให้พี่เข้าใจหน่อย
เมื่อกี้เขาก็คิดแบบลองคิดให้เป็นมุกสิก็ยังคิดไม่ออกแล้วพอเฉลยมาหอยอันนี้มันมุกแบบมุก 2,000 มากอะพี่
ฉันคิดไม่ออกจริงอ่ะหอยอ่ะคือแบบมันเป็นคือพอพูดออกมาปั๊บอ่ะในหัวมันประมวลแล้วนะว่าข้อเนี้ยเชาแน่ๆแต่ว่ามันไปไม่ถึงจริงๆอ่ะแบบเราพอเฉลยมาเอ้ามันคือมุกที่เคยเล่นกันตอนเด็กๆแล้วคือแบบจำไม่ได้แล้ว
มันปวดใจนิดหน่อยที่มันแบบบางอันมันแบบอ๋อเราผ่านไปแล้วบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะใครชอบ คอนเทนต์ประมาณนี้แบบนี้มีให้ดูอีกเยอะมากสามารถติดตามเราได้ทั้ง5ช่องทางนะคะแล้วก็ตอนนี้ใน TikTok ลงเยอะมากๆไปติดตามดูกันได้ค่ะขอบคุณค่ะ
เย้อีออก
มึงจะตบเลยใช่ไหมได้
มึงเกินแล้ว
แกนี่มึงตบกูแรงจริง แกกูเจอมึงข้างนอกนะ
เทเทนาอปัตติยาอปติเทเทคืออปัตติโทอปติเกิดเกิดเกิดอนันตปัจจเยอปติเทเทนาอปัตติยาอปติเทเทคืออปัตติโทอปติเกิดเกิดเกิด